ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ก็คุยกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ ระยะนี้เรากำลังอยู่บรรยากาศของครอบครัว เนื่องจากว่าเดือนสิงหาคมนั้น ผมเรียกว่าเดือนวันแม่ ซึ่งก็หมายรวมไปถึง พ่อด้วย นะครับเพราะพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าก็คือพระในบ้านท่านเป็นผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นเดือนสำคัญคืออย่างเดือนสิงหาคม เดือนธันวาคมนี่เราก็ถือว่าเป็นเดือนของ บิดรมารดาผู้มีพระคุณ นะถ้าอย่างเดือนกรกฎาคมนี่ ผมก็ถือว่าเป็นเดือนของวันพระใหญ่ นะถ้าเป็นเดือนอย่างกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็มักจะบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก เอาเหอะมันจะเป็นเดือนแห่งอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกวันเวลา เราทำในสิ่งที่ดีงาม ทีนี้เพื่อให้คล้องจองกับเรื่องราวสาระ ปรากฏว่ามีแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ ส่งคำถามมา แม้แล้วคำถามนี้ผม ต้องบอกว่าโดนใจผม นะ ท่านบอกว่า หน้าบ้านพ่อ นะ หันไป ทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะผมนึกภาพตามตะวันตกเฉียงใต้ อะใช่ไหม ต่อเฉียงเหนือนิดหน่อย อ๋อไม่ใช่ ตะวันตกเฉียงใต้ หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นิดหน่อย นะ พ่อทำนา พ่อทำแปลงปลูกต้นไม้ แล้วก็เขียนมาบอกว่าจุด60คูณ 6.0 เมตร คูณ จุด60นี่ผมงงมากกับ ที่ว่าเนี่ย นะฮะคือ มันจุดมันไม่ถูกที่หรือมันยังไงก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าสรุปคือท่านบอกว่า ต้องการปลูก ไม้ผล เอาไว้กินได้ บังแดด กรองฝุ่นได้ ปลูกอะไรดีครับ ที่โตเร็ว ดูแลง่าย และต้องใช้ดินแบบไหนครับนี่ก็เขียนมาบอกว่าขอบคุณครับนะ แล้วก็ เอาข้อนี้ซะก่อนเพราะว่าลำพังเฉพาะ ข้อนี้ก็ต้องใช้เวลาตอบกันยาวนานพอสมควร นะครับ คืออย่างนี้ เสียดายว่าท่านไม่ได้บอก เนื้อที่มา ว่า เนื้อที่เนี่ยมันเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าที่เขียนมาจุด60 6.0 เมตรคูณ6เมตรอะไรนี่มันคือความกว้างความยาวอะไรหรือเปล่า <coughs> โดยสรุปคืออย่างนี้ เอาเป็นว่าหน้าบ้าน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันตกก็แดดส่อง นะแน่นอนที่สุดอุปสรรคปัญหาใหญ่คือแดด นะครับ และเป้าหมายคือ มีของไว้กินแต่นั่นเน้นมาที่ไม้ผล แปลว่าไม้ผลเป็นพืชบังคับ นะฮะ บอกว่าบังแดดได้กรองฝุ่นได้ ปลูกอะไรดี นะครับที่โตเร็วดูแลง่าย ต้องใช้ดินแบบไหนเอาดินเดี๋ยวค่อยว่านะครับ เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นผมนะ ท่านลองจินตนาการตามผม คือเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างเงื่อนไขว่า ต้องปลูกเฉพาะ ไม้ผลหรอกนะครับ ถ้าบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ย ก็แปลว่า แดด ตอนบ่าย ร้อนแรงมาก นะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ดูช่วง ที่ผ่านมาต้นเดือน สิงหาแท้ๆเนี่ย อุณหภูมิยังปาเข้าไปตั้ง30กว่าองศา นะฮะวันไหนฝนไม่ตกมันก็ร้อนปรี๊ดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย นะร้อนชนิดออกนอกบ้านกันไม่ไหวเลย นะครับเขาเรียกว่าร้อนกลางฤดูฝนกันเลย ลำดับแรก บอกว่าบังแดดกรองฝุ่น ผมแนะนำว่า ลองไปหาต้นไม้สูง ปลูกชายรั้วก่อน นะครับ อันนี้เพื่อพรางแสงบังแดดกรองฝุ่นด้วย ก็เลือกได้ นะครับถ้าเอาโตเร็วนะ โตเร็วก็ต้อง ยูคาลิปตัสเนี่ยพอเอ่ยชื่อยูคาลิปตัสท่านต้องไม่ชอบ นะเพราะว่ายูคาลิปตัสเคยเป็นต้นไม้ที่ถูกใส่ร้ายมานานนะครับอ้าวไม่ชอบยูคาลิปตัส มีให้เลือก เอาสนครับ นี่ลองขับรถไป ที่ห้วยกระบอกที่จะวิ่งไปทางบ้านโป่ง นะฮะแล้วมันมีโรงเรียนอยู่แห่งจำชื่อไม่ได้ นะครับหน้าโรงเรียนเขาปลูกต้นสนเป็นแถวสวย สนชอบไหมไม่ชอบไม่ชอบเปลี่ยน เอาต้นอโศก อโศกแปลว่าไม่โศกนะ ฮะอโศกอินเดียเนี่ยนะครับต้นสูงปลูกระยะ ก็ไม่ต้องห่างเอาระยะสักประมาณ1 เมตร นะครับปลูกให้เป็นทิวแถว นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ บังแดดขึ้นแนวสูง นะครับแต่ยังไม่ได้ร่มเงา นะฮะแต่ว่าจะได้บังแนว นะอันนี้คือบริเวณ ริมชายรั้ว นะครับ คราวนี้อีกพืชหนึ่ง ที่ผมจะเสนอ ปลูกแล้วกินได้ ให้ร่มเงา นะครับสามารถ บังแดดให้กับเราได้ และบ้านก็จะเย็น เป็นพืชผัก นะแต่คนบอกฮะ พืชผักแล้วต้นมันสูงเหรอมีครับ ผักต้นสูง นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ผมผ่านไปผมเห็นแล้วผมชอบอันนี้โตเร็วมาก เพราะเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับอ้าว ก็ เอาต้นขี้เหล็กไหมครับ ขี้เหล็ก ต้นเดี๋ยวค่อยพูดถึงไม้ผลนะต้นขี้เหล็ก เวลาปลูก นะครับ ก็ปล่อยให้ต้นมันสูงขึ้นไปเรื่อย สร้างลำต้นเดียวนะสูงขึ้นไป อาจจะปลูกสัก2ต้น นะครับ กะว่าห่างกันต้นต่อต้นก็ประมาณสัก3 เมตร นะครับ หรือ4 เมตร4 เมตรเลยก็ได้ นะฮะบ้านผมนี่ปลูก หน้าโซนเรือนแถว นะครับ พอปลูกขึ้นไปสูงสักประมาณ เมตรครึ่ง นะก็เด็ดยอด นะครับ คือตัดแต่งให้มันมีทรงต้นซะก่อน อย่าให้มันแตกกิ่งตั้งแต่ข้างมันจะเกะกะ นะ พอสูงสักเม็ดครึ่ง เราก็เด็ดยอด พอเด็ดยอดมันก็จะแตกกิ่ง นะแต่ถ้ากิ่งอื่นถ้ามันมีแตกออกมาเราตัดออกหมด เพราะเราต้องการลำต้นเดียวสูงขึ้นไป สักประมาณเม็ดครึ่ง พอได้เม็ดครึ่ง เราก็ เด็ดยอดมันก็จะแตกกิ่งหลายกิ่ง พอระดับสูงขึ้นไปสักประมาณ2เมตร2เมตรครึ่งเนี่ยนะฮะ2เมตร2เมตรครึ่ง เราก็ใช้วิธี ตัดแต่งยอดเลยครับ พอตัดแต่งยอดปั๊บ มันก็จะไปเป็นทรงพุ่ม อยู่ข้างบน นะฮะคราวนี้เราก็ถ้าอยากจะกิน เราก็เก้าอี้ตัวหนึ่ง ต่อขึ้นไป เด็ดยอดขี้เหล็ก เอามาปรุงอาหาร เป็นอาหาร เลิศรส ประจำบ้านทุกวัน จะกินแกงขี้เหล็กไหม แกงขี้เหล็กมองดูหน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม แต่ถ้าพูดถึงว่า รสชาติความอร่อยคุณค่าของเขา ใช้ได้ นะอันนี้เราปลูกขี้เหล็กเพื่อ ได้ร่มเงา ได้ยอดเอามารับประทาน และรับรองว่าโตเร็วมาก ที่บอกว่าโตเร็วมากเพราะว่าเป็นพืชตระกูลถั่วถ้ายิ่งเอาปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูง 20 10 10 นะ25 7 7 16 8 8 ใส่เข้าไปด้วย มันจะแตกใบตะพืชและก็จะมียอดอ่อนออกมาให้เราได้รับประทาน ได้ร่มเงา แล้วก็ กินได้ นะครับอันนี้ก็เป็นการ บังแดดได้ด้วยแล้วก็ได้กินด้วย คราวนี้ถ้าจะพูดถึงไม้ผล นะครับโตเร็วกินได้ นะ ผมก็ต้อง แนะนำว่าถ้าเผื่อที่หน้าบ้าน เรายกโคกยกเนินขึ้นมาสักหน่อย และเราก็เอา ต้นไม้ไปปลูกบนเนินนั้น คือขนุน ที่แนะนำขนุนเพราะเหตุว่า ขนุนนั้นเป็นต้นไม้ที่ กลัวน้ำขังแฉะ นะแต่ต้องการน้ำนะต้องการน้ำเหมือนพืชอื่นนั่นแหละ เราก็ปลูก นะฮะก็เหมือนกันครับ ปลูกขนุนตั้งต้นได้สักสูงเมตรครึ่ง2 เมตรเด็ดยอดและให้แผ่กิ่งแล้วก็เลี้ยงไว้หลายๆกิ่งเพราะขนุนเป็นพืชที่มัน ออกผลตามต้นตามกิ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าจะให้เร็วได้กินเร็วด้วย ก็ต้องเป็น ขนุนที่ ชื่อว่า ทวายปีเดียว เราปลูกไว้กินเนี่ยเราไม่ได้เอาไปโชว์ใคร และให้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินขนุนสมัย คือสมัยก่อน เรา เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ คือเราก็มักจะรอให้ลูกขนุนใหญ่ๆนะมียวงเยอะๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ จึงจะ เก็บ มากิน แต่ ถ้าในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งการส่งออกไป เดี๋ยวนี้ไอ้ขนุนอ่อนเนี่ยนะครับลูกเล็กๆนี่แหละ เขาก็เอามาต้มแกงกินได้สบายมาก นะก็โดยเฉพาะทวายปีเดียวเนี่ยโอ้ยเวลามันออกลูกมามันออกเยอะ นะมันออกเยอะไอ้ลูกยังมันอ่อนเล็กๆเราจะเลี้ยงลูกให้โตเราอาจจะต้องปลิดบางลูกบางผลออกมานะเราก็ ใช้ ปรุงอาหารได้ นี่ที่ผมแนะนำมานี่ไม่รู้ท่านจะถูกใจไหม แต่ถ้าไม้ผลนะ เราปลูกขนุน สักอย่างหนึ่ง และเราก็ปลูก เอามะม่วงสักต้นไหม เอามะยงชิดสักต้นไหม เพราะถ้าเป็นอย่างมะยงชิด มันเป็นไม้ไม่ทิ้งใบแต่มันโตช้าครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะปลูกอย่างละ3ต้น3ต้นเป็นแถวๆจากปลายรั้วเข้ามานะครับ จริงๆบังแดดกรองฝุ่นเนี่ย นะพืชที่เราดูเหมือนมันจะ รกตาเนี่ย นะแต่ว่ามันมีประโยชน์เยอะนะคือกล้วยนะ คือปลูกทีเดียวก็อยู่นาน นะครับอาจจะแทรกเข้าไป นะสักแถว ก็จะดี นะครับนี่คือวิธีปลูกทีนี้ พูดถึงดิน ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะครับ มันจะต้องการดินแบบเดียวกันหมด เขาเรียกว่าดินดี อ้าว พูดแบบนี้ก็เหมือนกำปั้นทุบดินใช่ไหมครับ คือดินดี ดินดีเป็นยังไง ดินดีข้อที่หนึ่งก็ต้องมีความร่วนซุย แปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นดินเหนียวดินทราย นะหรือดินร่วนอยู่แล้วถ้ามีอินทรีย์วัตถุ อันประกอบด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเศษใบไม้คลุกเคล้า นะ อย่างนี้ โครงสร้างดินก็จะร่วนโปร่งสุยดี ดินดีข้อที่2คุณจะปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ อย่ารังเกียจการใส่ปุ๋ยเคมี อย่าไปเชื่อใครว่าไอ้ปุ๋ยเคมีมันเลวมันร้าย ไม่จริง นะ เพราะว่า ถ้าคุณรังเกียจปุ๋ยเคมี คุณอยู่ที่บ้านคุณก็ไม่ต้องกินข้าว เพราะว่าข้าว อาหารที่คุณกินนั่นนะ มันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเหมือนกัน ปลูกต้นไม้ถ้าคุณไม่ใส่ปุ๋ย มันจะเอาอาหารจากไหนไปเลี้ยงต้นล่ะครับ นะนั่นก็ข้อที่2ข้อที่3ก็คือ อย่าลืมดูสภาพดิน เพราะบางทีเราใส่ปุ๋ยลงไป นะแต่ ต้นไม้เอาไปกินไม่ได้ เพราะเหตุว่าดินมันเป็นกรดจัดด่างจัด เพราะฉะนั้นก็เช็คสภาพดิน ถ้า ไม่รู้จะตรวจยังไง ถ้าเห็นดินนะมีลักษณะ เป็นดินออกสีเหลืองๆนะเป็นจุดเหลืองๆเหมือนกำมะถันนะไอ้นั่นละ กรดเยอะเลยแหละ ก็ต้องเอาปูนขาวมาปรับสภาพดินให้มันเป็นกลาง นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าท่านไปดูดิน นะมันเป็นตะกรัน มีก้อนหินปูนอยู่เยอะไอ้อย่างนั้นแปลว่าดินคุณเป็นด่าง นะครับกรดก็ไม่ดีด่างก็ไม่ดีถ้ากรดก็เอาปูนขาวปูนโดโลไมต์เปลือกอ้อยไปใส่ นะครับ ถ้าดินด่างก็ต้องใส่สิ่งที่มีฤทธิ์เป็นกรดลงไปช่วย นะครับแต่ว่าโดยดินด่างไม่ค่อยเยอะยกเว้นทางกาญจนบุรีนะจะมีเยอะหน่อย นะครับก็ เราก็ปรับสภาพดินให้เป็นกลาง อย่างนี้จึงจะเรียกว่าดินดีเพราะฉะนั้นที่คุณบอกว่า ต้องใช้ดินแบบไหน ก็คืออย่างนี้ ทีนี้ความแตกต่าง ถ้าคุณปลูกยูคาลิปตัสนะคุณปลูกอโศก คุณปลูกสน อันนี้ ดินยังไงก็ขึ้นได้เก่ง นะครับแต่ถ้าคุณปลูกขนุน ดินคุณต้องระบายน้ำดี นะครับถ้าดินคุณระบายน้ำไม่ดี นะครับโอกาสที่จะถูกน้ำขัง น้ำท่วมตายมีครับ นะ ทีนี้ถ้าคุณ ไปพูดถึง เมื่อกี้เราพูดถึงต้นอะไร ขนุนขี้เหล็กกล้วย ถ้าคุณปลูกกล้วย คุณก็ต้องเข้าใจว่ากล้วย มัน ต้องการความแข็งแกร่ง คนมองเห็นต้นกล้วยอ่อนๆเนี่ยแต่จริงมันต้องการความแข็งแกร่ง มันต้องการโพแทสเซียมเยอะ คุณก็ต้องไปใช้ปุ๋ย12 12 17 13 13 21นะครับหรือ สูตรเสมอ 15 15 15 นะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เจริญเติบโตดี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้หน้าบ้าน ทีนี้ พูดถึงเรื่องนี้ผมมีประสบการณ์ สมัยผมเริ่มมีสวนใหม่ๆตัวบ้านที่ไปสร้างไว้นะ ผมหันหน้าลงใต้ นะขวามือทิศตะวันตก โอ้ยบ่ายๆแดดมันส่อง ผมก็หาต้นไม้ที่มันโตเร็วที่สุด อะไรดี สุดท้ายผมก็เห็นว่า ต้นมันก็ไม่สูงมาก นะก็คือต้นตะขบ เพราะผมเป็นคนชอบดูนก พอปลูกตะขบนกมันก็จะมาเกาะกินลูกตะขบ ใบตะขบร่วงออกมาผมก็เอามาผสมดินปลูก แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบตะขบ เพราะว่าตะขบ ถ้าไม่ดูแลมันจะลามเป็นดง เพราะว่ารากมันไปถึงไหนต้นใหม่มันขึ้นได้ถึงนั่น ผมก็ไปหาตะขบมาปลูก โอ้ยไปขุดมาทีไรก็ตายทุกที นะครับทำยังไงจะได้ตะขบมาปลูก นะครับจนวันหนึ่งเนี่ยโดยบังเอิญ พอไปขุดมาปั๊บ จากโคนต้นแม่นะขุดมาปั๊บ แล้วพอดีน้ำมันอยู่ใกล้มือ ก็เลยขุดขึ้นมาใส่ดินปั๊บรดน้ำปุ๊บ เอ๊ะ ไอ้ต้นนี้มันรอด ในขณะที่สมัยก่อนไปขุดตะขบมา ปลูกขุดเอาไว้สมมติ10 ต้น เสร็จแล้วจึงค่อยมาลดน้ำไอ้พวกนี้ตายหมดครับ ไม่เคยรอดเลย แต่ว่ามีอยู่วันนึงขุดปุ๊บน้ำมันอยู่ใกล้มือรดน้ำปั๊บ มันตั้งต้นขึ้นมาเลยครับ และบ้านผมเมื่อเริ่มแรกผมก็ใช้ตะขบเป็นไม้นำ ต่อจากนั้น มีไม้อื่นขึ้นสูงแล้วผมก็เอาตะขบ ออก นะฮะโดยการที่ค่อยๆทำลายต่อทำลายรากออกไป นะที่เขาตั้งชื่อตะขบ มีคุณป้าอยู่คนหนึ่งท่านเสียชีวิตแล้วอยู่ข้างบ้านผมเห็นผมปลูกตะขบหน้าบ้านอาจารย์เขาไม่ปลูกกันหรอกตะขบ มันขบมันกัดรู้หรือเปล่าน่ะเขาก็ไปดูชื่อ ว่ามันไม่เป็นมงคล แต่ความจริงทุกอย่างมันดีหมดถ้าเรารู้จักนำมาใช้ประโยชน์และตะขบนี่ถ้าคนชอบกินนะตอนลูกแดงๆมันก็ อิ่มอร่อยดี ผมก็สาธุกับท่านด้วยเพราะท่านถามปัญหามาเพื่อ จะไปปรับปรุง บ้านพ่อให้เกิดความร่มเย็น นะครับอันนี้ก็นับว่าเป็นมงคลของชีวิตอย่างยิ่งทีเดียวท่านชอบไหมครับถ้าฟังแล้วชอบกดไลค์กดแชร์ นะและใครยังไม่กดติดตามทิดบ้วนบางประมะกดติดตามด้วยคนที่กดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ นะครับ และก็วันนี้ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังกันนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร